สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูเกี่ยวกับตัวการทำงานของตัว Apple CarPlay นะครับ หน้าจอ Apple CarPlay นะ ติดตั้งมาทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ รุ่นแรกคือ Pajero Sport ปี สองพันยี่สิบ นะครับ คือ Pajero หน้าใหม่นั่นเอง แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งครับที่จอดอยู่นี้เป็นตัว Attrage นะครับ Mitsubishi Attrage นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งคือ mitsubishimirage นะครับทำงานเหมือนกันนะครับทั้ง สาม รุ่นนะครับ แล้วก็เราจะมาบอกวิธีการทำงานทั้งตัว iOS ก็คือ Apple นะครับ Apple iPad iPod iPhone ทำงานนะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งคือตัว Android นะครับ Android ก็ทำงานผ่านระบบ Android Auto ที่ยังไม่ได้รองรับรูปแบบอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ แต่ใช้งานได้เหมือนกัน
ตัวจอนะครับที่รองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับของเราจะมีอยู่ สาม รุ่นอย่างที่พูดไปตั้งแต่ต้นนะฮะทีนี้เราก็จะบอกเหมือนกัน ตอนนี้ผมเตรียมระบบตัวโทรศัพท์มานะครับสองเครื่อง เครื่องแรกนะครับที่รองรับตัว Android Auto กับตัว Apple CarPlay ในตัว iOS นะครับ Apple iPod iPad iPhone ทำงานได้หมดนะครับ แล้วก็อีกอันนึง ตัวนี้เป็นเครื่องเอ่อ Realme สาม นะครับ ก็ระบบ Android เหมือนกัน วิธีการทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัว iOS ก่อนก็คือ iPhone นะครับ เครื่องนี้เป็น iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะครับ iPhone ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone ห้า หก เจ็ด แปด หรือว่า iPhone X iPhone สิบเอ็ด ทำงานได้หมดนะครับ วิธีการทำงานหลักๆ เริ่มต้นนะครับ ก็เปิดตัว Apple CarPlay ให้ทำงานก่อน ต้องเปิดการใช้งานของเขาก่อนนะครับ พอเปิดเสร็จปุ๊บไม่ต้องทำอะไรเลย กดเสียบนะครับ เสียบ ยู เอส บี ช่องล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปดูนะ เสียบ ยู เอส บี ช่องล่างนะครับ เหมือนตัวชาร์จแบตเลยไม่ต้องทำอะไรเขานะครับ แล้วก็เสียบสายเหมือนชาร์จแบตเข้าไปหนึ่งทีปุ๊บเมนูหน้าจอนะครับ จะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอัน เป็นตัวหน้าจอ Apple CarPlay ก็จะดีดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็สะดวกหน่อยเวลาเสียบปุ๊บลงจากรถไปแล้วขึ้นรถมานะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บก็เสียบปุ๊บก็จะทำงานได้เลย เวลาการทำงานนะครับ มีประโยชน์อย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเจาะทีละไอคอนนะครับ ไอคอนแรกก็เปิดเพลง เพลงในเครื่องนะครับ ก็ทำงานได้นะครับ สั่งการด้วยเสียงได้ แล้วก็รับสายวางสายได้นะครับ แล้วก็เมนูบันทึกการโทรเข้าโทรออกก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ ก็จะขึ้นโชว์อยู่ในนี้นะ แล้วก็มีแอป Mitsubishi Motor นะครับ ก็อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเขา แล้วก็หลักๆก็อีกอันนึงที่มีประโยชน์จริงๆนะครับ มีตัว Google Map หรือว่าจะเป็นตัว Map ของตัวเครื่องก็ได้นะครับ ก็มีทำงานรองรับเหมือนกันนะครับ แต่มันก็ไม่ได้อัปเดตแบบเรียลไทม์แบบหรือว่าเสถียรเท่ากับตัว Google ณ ปัจจุบันนะครับ หลักๆ Google นะครับ เวลาการทำงานของเขา เราสามารถตั้งค่าที่โทรศัพท์ได้เลยนะ ในกรณีที่เป็น Google นะครับ ก็ปกกดเราต้องการไปไหน ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการไปที่ Mitsubishi นะครับ Mitsubishi เดี๋ยวผม search ให้ดูนะตอนนี้เลย Mitsubishi บี เอ็น ที อ่ะ Mitsu B N T นะครับ ปุ๊บ กด search หานะครับ ก็จะขึ้นโชว์ทั้งสองเครื่องนะครับ อันนี้มีประโยชน์จริงนะ เวลาขับรถก็ไม่ต้องละสายตา พร้อมเสียงขึ้นมาสั่งการปุ๊บเรียบร้อย แล้วก็ขับรถต่อไปได้เลย
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามทางคู่ขนานถนนบางนาตราด
อ่ะแล้วก็ต้องการยกเลิกก็ยกเลิกที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะยกเลิกไปทั้งคู่นะครับเรียกว่ากดกลับไม่ต้องทำอะไรเขาแค่นั้น ตกลงไปปุ๊บแค่นี้ไม่ต้องทำเลย touch screen หน้าจอได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะมีประโยชน์เหมือนกันในตัวในกรณีที่เป็นตัว map ของตัวของตัวเครื่อง iPhone iOS เองนะครับ ก็ทำงานได้เหมือนกัน เรา search หาจากตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าไป search ในตัวเครื่องก็ได้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากันยกตัวอย่างเช่น เราต้องการไปลงไปโรงแรมบางปะกง ยกตัวอย่างเช่นนะ ผมก็จิ้มไปกดเส้นทางปุ๊บก็จะขึ้นโชว์เหมือนกันนะครับ แล้วก็กดเริ่มเรียบร้อย
กำลังเริ่มต้นเส้นทางไป โรงแรมบางปะกง
ถ้าต้องการปิดนะ ก็หยุดก็กดไปได้เลย ก็ยกเลิกเหมือนตัว Google Google Map เมื่อสักครู่นี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทีนี้คำถามหลายๆคำถาม เอ้ย ส่วนใหญ่เนี่ย บางคนลูกค้าบางคนที่ซื้อรถไปเนี่ย ไม่ได้ใช้ตัว Apple เป็นหลักนะครับ แล้ว Android ล่ะทำงานได้ไหม มีทำงานเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตนะ อันดับแรกนะครับ ผมมีสายอีกอันหนึงนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องของตัว Android นะครับ เวลาการทำงานนะ อันดับแรกนะครับ ผมเสียบ ยู เอส บี เหมือนกันนะ เสียบ ยู เอส บี เข้าไปเหมือนเดิมที่เดิมตำแหน่งเดิมนะครับ พอเสียบปุ๊บ แล้วก็เสียบตัวโทรศัพท์ Android เหมือนเดิม แต่ทีนี้ผมจะพามาดูแอปนี้ก่อนนะครับ แอปนี้คือ Android Auto นะครับ เวลาการทำงานของ Android Auto ณ ตอนนี้ ณ วันนี้นะครับ ยังไม่ได้รองรับในประเทศไทยนะครับ ด้วยด้วยข้อกำหนดของกฎหมายนะครับ ยังไม่ได้มีแอปนี้โหลดในตัว Play Store นะครับ แต่จะมีลิงก์เป็นไฟล์ เอ พี เค นะครับ ติดตั้งได้ในระบบ Android นะครับ เดี๋ยวผมจะติดลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ว่าให้ไปโหลดที่ไหนนะครับ แล้วก็อันดับแรกนะ พอโหลดเข้ามาปุ๊บ กดเข้าไปดูก่อน อ่ะระบบจะใช้ได้ไหมอ่ะในกรณีนี้ปุ๊บ ระบบใช้ได้นะครับ ก็เป็นปกติแล้ว เวลาออกก็ออกออกไปได้เลยนะครับ ออกจากแอปไปได้เลย ทีนี้เวลาการทำงานก็เสียบ ยู เอส บี แล้วก็เสียบสายชาร์จแบตเข้าไปด้านล่างนะครับ เมนูที่หน้าจอก็จะขึ้นนะ เป็นขึ้นเป็น Android Auto นะครับ ขึ้นเป็น Android Auto นะครับ พอขึ้นเสร็จปุ๊บ แล้วก็กดคลิกเหมือนตัว Apple CarPlay แต่จะช้ากว่า Apple CarPlay นิดนึง ไม่ได้ช้ากว่ากันเยอะ แต่ระบบการทำงานพวก Google Map อะไรพวกนี้ก็ทำงานได้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันเลย แล้วก็สิ่งที่ตัว Android Auto มีอีกอย่างหนึ่งคือตัว Spotify นะครับ คือการเปิดเพลงตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นของ Google แหละ ก็จะทำงานได้เหมือนกัน อ่าในกรณีที่ผมต้องการ สั่งการในกรณีเดินทางอ่ะผมต้องการเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งแต่ตัว Google เนี่ยเปิดได้ในนี้นะครับ ในกรณีตัว Google Map นะ ต้อง search หาในนี้เท่านั้นอ่ะผมต้องการกลับบ้าน กด คลิกที่บ้านนะครับ ปุ๊บจะช้าหน่อยนะครับ ในกรณีหนึ่งเลยบวกกับตัวอินเทอร์เน็ตของตัวโทรศัพท์เอง สองเลยสายจ่ายข้อมูลก็จะช้าไปด้วยเหมือนกันนะครับ ให้ดูสองอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดปุ๊บเรียบร้อย
ไปทางเหนือ
อ่ะอันนี้ลดเสียงหน่อยนะครับ ดังเกินไป อ่ะอันดับแรกนะครับก็ไปได้เลยในกรณีมันก็จะเคลื่อนที่ไปเองในกรณีที่เราเคลื่อนที่ออกไปแล้ว อันนี้เรายังไม่ได้เคลื่อนที่นะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงแล้วก็กดมาหน้า home ก็ได้ มาดูแอปอะไรบ้างสิอ่ะมีการตั้งค่านะครับ ตัว Play Music ของตัว Google เอง Google Map Spotify นะครับ ตัวบันทึกการโทรเข้าโทรออกมีเหมือนกันนะอ่ะวิธีการทำงานนะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัว Apple CarPlay แหละ แต่รูปแบบการจัดเรียงหน้าเนี่ยจะต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราจะบอกและมีมีประโยชน์มากนะครับ คือ iPhone เนี่ยจะรองรับการสั่งการด้วยเสียงของ Siri ด้วย อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้น พูดง่ายๆ รองรับ Apple CarPlay เนี่ยก็รองรับเหมือนกันนะครับ รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แต่จะให้เสถียรสุดและก็เร็วสุดคือตัว Apple CarPlay ในกรณีที่อินเทอร์เน็ตทำงานได้ปกตินะครับ ก็สั่งการ Siri ได้
ขอโทษด้วย ฉันมีปัญหากับการเชื่อมต่อ โปรดลองอีกครั้งสักครู่หนึ่ง
อ่ะอันนี้อินเทอร์เน็ตมันจะช้าหน่อยนะครับ ก็จะช้าหน่อย ก็ถ้าให้ดีเลยก็กดนี่เลย ง่ายๆ จิ้มไม่ต้องทำอะไรเลย แค่นี้ กดโทรออกได้แล้วนะครับ อ่ะแล้วก็จะมาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับของตัว Apple CarPlay นะ เวลาการทำงานของตัว Apple CarPlay ไม่ว่าจะเป็นตัวสั่งการด้วยเสียง หรือว่าจะเป็นตัวเปิด Google Map หรือว่า Map ของตัวเครื่องเองก็ตามนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่เข้ามามีประโยชน์คือกรณีเปิดเพลง เปิดเพลงในที่ไหนก็ตามนะครับ เสียงจะขึ้นจากตรงนี้อ่าพูดง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะต้องการเปิดจาก YouTube ผมทำยังไง ผมเปิดได้เลยครับอ่าผมต้องการเปิดเพลงนี้ปึ๊บ เสียงมาไหม ปึ๊บ ปรับความละเอียดไปได้เลยนะครับ แต่เพิ่มเสียงที่เครื่องไม่ได้แล้วนะ ต้องเพิ่มที่ตัว ตัว อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เปิดได้เลยตามความดังของลูกค้าตามความต้องการ อ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ แล้วก็ประมาณนี้เปิดได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปไหนก็ตามอ่ะหรือว่าตัวเครื่องก็ได้นะครับ ตัวเครื่องตัวเพลงนะครับอ่ะต้องการเปิดเพลง ที่อยู่ในเครื่อง สั่งการได้เลย เปิดได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย อ่า ประมาณนี้คร่าวๆ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเปิดได้เท่านี้ แล้วก็ ขอสรุปอีกนิดนึงฮะ ในกรณีที่ทำงานของตัว Apple CarPlay นะครับ กับตัว Android Auto Android Auto รองรับเหมือนกันนะครับ ทั้งแต่เราจะบอกว่าความเสถียรเนี่ยต่างกัน อย่างที่บอกด้วยหนึ่งเลยข้อกำหนดของตัวแอปของในประเทศไทย ไม่ได้รองรับ Android Auto อย่างเป็นทางการในตัว Play Store นะครับ มันก็จะเกิดความช้าหรือว่าเกิดการแคลกของในเครื่องนะครับ เนื่องจากเป็นไฟล์ไฟล์ที่ไม่ได้รองรับจากตัวประเทศไทยเองนะครับ แต่ตัว Apple CarPlay นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องของประเทศไหนก็ตามที่รองรับ Apple CarPlay นะครับ ใช้งานได้หมดแล้วก็เสถียรที่สุดนะครับ ก็สรุปง่ายๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีข่าวสารหรือว่าข้อมูลอะไรดีๆ จากช่องเรานะครับ ก็รบกวนลูกค้านะครับ ฝากติดตามกด Subscribe ให้เราหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมีข้อมูลอะไรดีๆ เดี๋ยวเราจะมานำเสนออีกนะครับ แล้วก็ หลายๆ คนยังไม่รู้จักโชว์รูมเรานะครับ ก็แนะนำนะครับ โชว์รูมเราอยู่ที่ถนนบางนาตราดนะครับ กมสี่สิบสาม ขาเข้ากรุงเทพนะครับ อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอบางปะกงนะครับ หรือว่าใครจะสะดวกที่ไหนนะครับ มีบริการส่งรถถึงที่บ้าน หรือว่าจองถึงที่บ้านนะครับ ก็ช่วงนี้โควิดนะครับ ก็อยู่บ้าน stay home ไปนะครับ
วิธีการทำงานนะครับรองรับทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ แต่สิ่งที่ให้ความเสถียรที่สุดนะครับ คือตัว Apple CarPlay ลูกค้าที่ใช้ตัว iOS นะครับ iPhone iPod iPad นะครับ ก็เป็นอานิสงส์ไปก็เป็นประโยชน์ของตัวลูกค้าเองนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ Android Auto ใช้ได้นะ แต่ไม่ได้ใช้ในรูปแบบที่มันเสถียรมาก หรือว่าใช้ได้ดีอะไรครับ เนื่องจากตัวข้อกฎหมายของตัวแอปเองไม่ได้รองรับในประเทศไทยนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับลูกค้าหรือว่าใครที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับตัวรถนะครับ หรือว่าตัวรถรุ่นอื่นของ Mitsubishi หรือว่ารุ่นอื่นก็ตามนะครับ ก็สอบถามเข้ามาทาง inbox ได้นะครับ แล้วก็รบกวนนะครับกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิปดีๆ ออกมานำเสนอเรื่อยๆนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้ว่าโชว์รูมเราอยู่ที่ไหนนะครับ อยู่เส้นบางนาตราดนะครับกมสี่สิบสาม ถนนบางนาตราดนะ ขาเข้ากรุงเทพอำเภอบางปะกงฉะเชิงเทรานะครับ ใครที่สนใจรถนะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศ บริการรับจองผ่านระบบออนไลน์นะครับ ใครที่สนใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ